ครับ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 28 ธันวาคมนะครับ พ.ศ. 2567 มื้อนี้สิไปจ่ายค่ายาง สามการยางบ้านหนองจันครับ เพิ่นโทรมาก็บ่รับสาย บ่รับสายเพิ่น ทำท่าว่าสิบ่จ่ายละ แต่ว่ามื้อนี้สิไปจ่ายนะครับ เพิ่นอยู่บ้านบ่น้อหรือบ่อยู่ โอ้ย มีไผอยู่บ่น้อ เฒ่าแก่ เฒ่าแก่ อยู่บ่ โอ้ ขนของเตรียมสิกลับบ้านแล้วตัวนี้ ไปไสน้อ มีแต่หมาเห่า คนอยู่บ่น้อ
อยู่ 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 กินข้าวหรือยัง
บ่ทันได้กินแล้ว เฮ็ดหยังอยู่นี่ โอ้ย มาโทรนำโทรนี่แต่เป็นจั่งใดนี่ ย้านบ่ได้บ่เงินนี่ บ่กล้าค้างพอ 3 ปีดอกนะ
พ่อเป็นสติดีแท้
เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ 4,500 เนาะ โอ้ย นับผิดนับถืกเงินก็ได้ ว่าสิบ่จ่าย ว่าสิไปจ่ายปีหน้าพุ้นดอก โทรนำดูหลาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอา 4,500 กลายเป็น 4,600 เอาเงินนี่ โอ้ย นับซะก่อนเด้อ นับซะก่อนเด้อ ครบบ่
ขึ้นมาจักบาท เอา มีใส่ประปาจักบาท
ประปาเท่าไหร่
ก็แล้วแต่มึงอะเนาะ ถ้าใจใช้เหลี่ยม
เอาขึ้นมาก่อน เอาขึ้นมาก่อน ใบ 500 นั่น เออ
4,300
4,300 บอกบ่ตรงเป้าหมายเว้ย
สาธุ เฮ็ดบุญนำเด็กน้อยนักเรียน ขอให้เจ้านายสมควร วงศ์ราชา ถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เลย สุขภาพแข็งแรง มีงานปี 68 เฮงๆ ปังๆ มาร่วมบุญครับ มาใส่ชำระหนี้ตามกฎหมายครับวันนี้
จบแล้วแม่นบ่
เออ จบ อ้าว ร้านเราแถมเสื้อให้หนึ่งตัว โอเค เยี่ยม
เออ เอา มื้อนี้กะเลียการยางก็ได้มาจ่ายค่ายางเรียบร้อยนะครับ
ครับ โอ้โห
ทางร้านสามการยางเพิ่นก็ให้เสื้อมาตัวหนึ่ง แถมเสื้อมาตัวหนึ่ง ของขวัญปีใหม่ว่าซั่น เออ ที่แรกว่าสิติดหนี้ข้ามปีแล้วดอก โทรนำดูเอาเหลือให้ด้วย
โอ้ย
ย้านบ่ได้บ่
2 เดือนแล้วเนาะ
<laughs> อ้าว อย่าลืมครับ ยางใหม่ ยางเก่า ยางเปอร์เซ็นต์ ยางมือสอง
มาได้ที่สามการยาง
มาได้สามการยางครับ ยางเปอร์เซ็นต์ก็หลาย ยังหลายอยู่พุ้น กองเอเล่อยู่พุ้น สามการยางบ้านหนองจันครับ ยางใหม่ ยางเก่า ยางเปอร์เซ็นต์ ยางมือสอง ปะเปลี่ยนนอกสถานที่ สามการยางบ้านหนองจันนะครับ